สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่ติ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ติ๋มจะพามาดู วิธีการปลูก ใบชะพูของพี่ติ๋มนะคะ ในเมืองหนาวนะคะ แคนาดาติดลบ หนาวมากนะคะ พี่ติ๋มก็ปลูกใบชะพูได้ ใบใหญ่สวยด้วยนะคะ ดกใบเยอะด้วยนะคะ กระถางสองกระถางนี้ ขั้นตอนแรกพี่ติ๋มก็ไปซื้อก้านใบชะพูนะคะ มาจากตลาดนะคะ แล้วก็มา ตัดยอดตัดใบออกนะคะนี่พี่ติ๋มก็ปลูกมันก็ติด นะคะ ติดยอดติดใบมีแตก หน่อแตกแขนงแล้วนะคะ ขั้นแรกพี่ติ๋มก็ไปซื้อก้านมานะคะ ซื้อใบชะพูมาจากตลาดนะคะ กินใบมันแล้วก็ เด็ด นี่นะคะ เด็ดเอาก้านมาเสียบดินเลยนะคะ เด็ดเอาแต่ก้านมาเสียบ จะติดยอดไว้บ้างเล็กน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ นี่นะคะพี่ติ๋มก็อันยอดนี้ นะคะ มีรากแล้วนะคะ อันนี้ประมาณ6 เดือนค่ะ นี่ค่ะรากงอกแล้วนะคะ วิธีปักชำก็ง่ายๆค่ะ กินเสร็จก็เอาก้านนะคะ มาเสียบไว้ในดินเลยนะคะ แต่ดินของเราจะต้องแฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ จะต้องมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาพี่ติ๋มสังเกตพี่ติ๋มนะคะ ใส่กระถางแล้วก็รองด้วย ถางนี้เพราะว่าจะมีน้ำขังอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ให้ดินแห้งนะคะ ดินชะพูจะต้องไม่แห้งนะคะ มีความชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดนะคะนี่ แตกใบแล้วนะคะ นี่นะคะก็มีความชุ่มฉ่ำ นี่ก็แทงยอดออกมาอีกแล้วแตกหนอนะคะ ใบชะพูใบใหญ่พี่ติ๋มก็เด็ด ไปทานหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ค่ะแค่ง่ายๆเองนะคะ แต่ว่าไม่ ให้ดินแห้งนะคะ ให้ดินแฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่พี่ติ๋มก็เสียบไว้อย่างนี้เลยค่ะ ซื้อมาแล้วกินใบแล้วก็เอาก้านมันมาเสียบไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เอาดิน กดลงนะคะ มือกดให้ดิน แน่นๆนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็พรมน้ำตลอดเวลานะคะพรมน้ำเช้าเย็นนะคะ ไม่ใช่ตลอดเวลา <laughs> ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้มันชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ค่ะพี่ติ๋มก็ใช้เทคนิคในการ เอากระมังอีกอันนึงมาลองนะคะ เพื่อจะให้น้ำขังอยู่ใต้นี้ด้วยนะคะ ดินจะได้ไม่แห้งนะคะ ใบชะพูชอบความชุ่มชื้นนะคะ นี่พี่ติ๋มก็ปลูกใบชะพู ได้กินนะคะ เพื่อนมาก็มาเก็บกินนะคะนี่ก็ กำลังจะแยกหน่อนะคะ แบ่งให้เพื่อนๆคนไทยที่แคนาดาด้วยนะคะ เขาอยากได้ จิมก็จะแยกกระถางแบ่งให้เขานะคะ นี่นะคะ พี่จิมก็มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการปลูกใบชะพลูทักทายมาถามมาพูดคุยกันได้นะคะ ทาง YouTube นะคะ ค่ะปลูกใบชะพลูในกระถาง ก็กินได้นะคะ ใบดกด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ